สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ แม่น้องกับป๊าป๊ากับน้องพอใจค่ะ เราก็มาช้อปปิ้งที่บีเทียมานะคะ ก็คือว่า พาน้องพอใจมาซื้อหมวกกันน็อกค่ะ หมวกกันน็อกสำหรับปั่นจักรยานนะคะ เพราะว่าที่ประเทศสวีเดนค่ะ ไม่ว่าจะปั่นจักรยานหรือว่าขี่มอไซค์นะคะ เราก็ต้องใช้หมวกกันน็อกค่ะ เปลี่ยนทุกปีเลยนะคะ หมวกกันน็อก มีปีที่ผ่านมานะคะ ก็คือไม่ได้ซื้อใหม่ เพราะว่าปีที่แล้วนะคะ มันหนาวแล้วแบบว่าไม่มีเวลาได้ปั่นจักรยานเลยค่ะ หลังจากที่เราช้อปปิ้งตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพากันไปช้อปปิ้งต่อที่ ห้างสรรพสินค้าค่ะ เพราะว่า จะพาน้องพอใจไปซื้อเสื้อเสื้อสำหรับกันฝนนะคะ เสื้อแขนยาวสำหรับกันฝน เพราะว่าตัวเดิมที่มีอะค่ะ มันมันเล็กแล้วนะคะ ซื้อทุกปีเลยค่ะ แล้วก็จะไปซื้อกางเกงยีนแล้วก็เสื้อผ้าสำหรับไอ้หน้าร้อนแล้วก็รองเท้าค่ะ วันนี้เป็นวันช้อปปิ้งสำหรับลูกสาวนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็คือในช่วง ระหว่างปีนะคะ ภายในปีถ้าเกิดเป็นช่วงที่เปลี่ยน season อะไรเงี้ยค่ะป๊าป๊าเขาก็จะพาลูกมาหาซื้อเสื้อผ้าในแต่ละช่วงฤดูกาลนะคะ เพื่อว่า มันจะได้เหมาะสำหรับการใส่สำหรับแต่ละฤดูค่ะ ตอนนี้น้องพอใจเขาก็เริ่มโตแล้วทีนี้เสื้อผ้า มันก็เริ่มเล็กลงแม่น้องก็จะได้คัดไอ้ตัวเล็กๆออกนะคะ ไปหยอดตู้ค่ะ หรือไม่ก็ไปบริจาคให้ให้กับร้านเสื้อผ้ามือสองนะคะ ล็อบปิสอะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็จะไปรอคิว จ่ายตังค์นะคะ เวลามาบีเทียมาทีไรนะคะ แม่น้องชอบไปกินฮอทดอกค่ะ ฮอทดอกของเขาอร่อยมากๆเลยนะคะ ฮอทดอกที่นี่ นี่ค่ะ ห้าโครนค่ะ ฮอทดอก มีสองชั้นนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ ใส่เสื้อผ้าธรรมดาได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ช้อปปิ้งที่บีเทียมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ จะไปต่อกันที่แวละนะคะ ห้างสรรพสินค้าในเมืองเฮลซิงบอยเนี่ยค่ะ วันนี้นะคะก็คือว่าไม่ค่อยมีแสงแดดเท่าไหร่ แต่ว่าไม่หนาวค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเก้า องศานะคะ ดูค่ะ สภาพอากาศก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวก็จะมีแดดเป็นบางครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะ ต้นไม้ก็ใบไม้ก็กำลังเป็นสีเขียวอ่อนอยู่ค่ะ ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ ช่วงหน้าหนาวก็จะไม่มีใบ พอจะเข้าหน้าร้อนช่วงสปริงนะคะ ใบไม้ก็จะเป็นสีเขียวอ่อน ถ้าช่วงที่แบบว่าช่วงฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้ก็จะเป็นสีเหลืองทองค่ะ สีเหลืองทอง สีแดง สีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่ใบไม้จะร่วงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาน้องพอใจไปซื้อกางเกงยีนที่ร้านไอหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดช็อปก่อนนะคะ เพราะว่าน้องพอใจอะค่ะ ไปลองกางเกงยีนทุกร้านแล้วนะคะ ก็ไม่ถูกใจแล้วก็ไซส์ก็ไม่โอเคสำหรับน้องพอใจ มีร้านนี้ล่ะค่ะ ที่แบบว่ากางเกงกางเกงยีนเขาดีนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ พ่อกับลูกเขาก็พากันมาซื้อ แล้วทีนี้แบบน้องพอใจก็อยากได้อีกค่ะ ก็เลยจะมาซื้ออีกครั้งนะคะ น้องพอใจจะซื้อหมวกนะคะ <laughs> ไหนลองสิลูก ไหนคะน้ามา โอเคค่ะ ก็คือซื้อสองชิ้นก็คือหนึ่งร้อยนะคะ แต่ว่าน้องพอใจเอาชิ้นเดียวค่ะ ดูเสื้อผ้าที่นี่นะคะ ไม่แพงค่ะทุกคน คุณภาพโอเคเลยนะคะ น้องพอใจชอบขาม้านะคะ ไม่รู้ว่าไซส์ที่
มีค่าหนึ่งร้อยสามสิบ
น้องพอใจใส่มันมีไหม น้องพอใจใส่ร้อยสี่สิบ นี่ไงคะ นี่ไง
โอ้ค่ะ
มีอยู่ ว้าย มีอยู่พอดีเลย
Okej, då hade vi tur.
ไหนลูก
Ja.
ไหนไหนไหนดูดิ อืม โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ แบบนี้ไม่เอาอีกแล้วลูก โอเคค่ะ ไม่ต้องลองแล้วมั้ง น้องพอใจก็จะซื้อเสื้อกันฝนด้วยนะคะ ค่ะทุกคนที่ประเทศสวีเดนนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราซื้อของ ถ้าเกิดเราจะเอาถุงด้วยเราก็ต้องจ่ายตังค่าถุงค่ะ แต่ป๊าป๊าไม่เอาถุงนะคะ หอบมาค่ะป๊าป๊า ดูค่ะ หอบมาเลยนะคะ กลัวแต่จะเสียเงินนะคะ หลังจากที่เราช้อปปิ้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดช็อปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อกันที่แวะล่ะค่ะ ก็คือห้างสรรพสินค้าข้างหน้านี้นะคะ เราก็จะไปกินข้าวกัน เป็นอาหารบุฟเฟ่ที่ครอบครัวแม่น้องเราชอบไปกินกันบ่อยๆนั่นแหละค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของประเทศสวีเดนนะคะ เป็นวันแดง ผู้คนก็จะมาช้อปปิ้งกันเยอะหน่อยค่ะ ก่อนเข้าไปในห้างนะคะ แม่น้องก็พามาชมดอกไม้สวยๆค่ะ พอดีว่ามีร้านขายดอกไม้นะคะ อยู่ด้านหน้าห้างค่ะ สวยๆค่ะ มีหลายชนิดเลยนะคะ ป๊าป๊าก็เพิ่งมาซื้อไปปลูกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ ตรงระเบียงหลังบ้าน ปีนี้ครอบครัวแม่น้องเราก็ไม่ซื้อดอกไม้เยอะนะคะ เพราะว่า แม่น้องกับป๊าป๊าเราเป็นคนปลูกดอกไม้แล้วแบบว่า ไม่ค่อยรอดค่ะ ไม่ค่อยสวย ดูค่ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย เราก็จะ พากันเดินไปช้อปปิ้งที่ร้านขายรองเท้านะคะ เพราะว่าจะพาน้องพอใจไปซื้อรองเท้าค่ะ นี่ก็คือร้านรองเท้าที่แม่น้องชอบมาซื้อนะคะ เป็นร้านประจำเลยค่ะ แม่น้องชอบซื้อรองเท้าร้านนี้ ตอนนี้ก็จะมีแต่พวกรองเท้าแบบว่าสำหรับหน้าร้อนนะคะ ที่สวีเดนค่ะ เวลา เวลาพวกเสื้อผ้าหรือว่ารองเท้าอะไรเงี้ยค่ะ คือเขาจะจัดมาโชว์แบบว่าสำหรับไอ้ฤดูนะคะ ฤดูหนาวก็จะมีเสื้อผ้าสำหรับหน้าหนาว ฤดูร้อนก็จะมีสำหรับหน้าร้อนนะคะ
มันไม่มีของเด็ก
ไม่มีของเด็กเราก็ไปร้านใหม่ค่ะลูก
ไปดูร้านนี้ก่อน
อือฮึร้านเมื่อกี้ไม่มีของเด็กนะคะ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปตรงร้านที่แบบว่าขายชุดกีฬานะคะ
No.
พอใจไม่ชอบอันนี้เหรอลูก
Men vi går och tittar i den grön.
Okay. She want to go where she buy this one.
ตอนนี้น้องพอใจไม่มีคู่ที่ถูกใจนะคะ เราก็จะเปลี่ยนไปร้านใหม่ค่ะ เป็นร้านที่น้องพอใจเคยซื้อคู่นี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็พาป๊าป๊ามาหาเลือกซื้อหมวกค่ะ ป๊าป๊าเขาชอบแบบเรียบๆนะคะ เขาไม่ชอบแบบว่ามีตรายี่ห้อหรืออะไรเงี้ยค่ะ
Kolla pappa.
What you think?
This one it look nice ป๊าป๊า
Come this one.
ป๊าป๊านะคะ ถ้าไม่ใส่หมวกนี่คือหัวไหม้เลยค่ะ กระหม่อมบางนะคะ <laughs>
Det är cool. อันนี้สวยค่ะ Så konstiga.
ดูค่ะทุกคน ซื้อรองเท้าก็ซื้อแบบเดิมอีกแล้วนะคะ สีเดิมอีกนะคะ
ไม่แบบเดิม
นี่แหละค่ะ พอเริ่มโตแม่ก็ออกแบบให้ไม่ได้แล้วนะคะ ดูถุงเท้า ดูถุงเท้าวันนี้จะบ่นลูกออกสื่อนะคะ ถุงเท้าซื้อให้ใหม่ ก็ไม่ยอมใช้นะคะ ใช้แต่คู่เดิมๆ
แต่ว่ามันไปซัก
แต่ว่าจะได้ขนทิ้งแล้วค่ะ ถ้าไม่ขนทิ้งก็ต้องได้ใช้
Här.
แล้วจะซื้อใหม่เพื่ออะไร ก็ซื้อแบบเดิม
แต่ว่ามันไม่ใช่แบบเดิม
Ja, får jag nu känna vad du... Kan du peta upp med stortån lite grann?
เอา
หลังจากช้อปปิ้งให้ลูกแล้วนะคะ แม่น้องก็มาช้อปปิ้งซื้อรองเท้าของตัวเองค่ะ แบบที่แม่น้องเอาแบบนี้นะคะ เป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพค่ะ ก็คือมันพื้นมันจะนุ่ม มีมีเหลืออยู่คู่หนึ่งนะคะ ไซส์สามสามครึ่งค่ะ แบบนี้มันไซส์สี่เบอร์สี่ครึ่งแม่น้องใส่ไม่ได้ เพราะว่ามันมันใหญ่กว่าเท้าค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เวลาซื้อรองเท้าที่ประเทศสวีเดนนะคะ หาไซส์ยากมากๆเลยค่ะ
มาม่า
เดี๋ยวแม่น้องจะลองนะคะ เดือนหน้านะคะ เดี๋ยวแม่น้องมาเอาคู่นี้ค่ะ เอาพร้อมกันไม่ได้นะคะทุกคน สีนี้แม่แม่น้องก็ชอบค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไม่แน่ค่ะ ตอนที่มาเอาเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะคะ ว่าจะเอาแบบไหน แต่ที่เล็งไว้มีสีนี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็สีนี้ค่ะ ส่วนวันนี้แม่น้องก็เอาแบบนี้นะคะ หลังจากที่ช้อปปิ้งซื้อรองเท้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อกันที่ร้านอาหารบุฟเฟ่เวียดนามค่ะ อร่อยไหมคะลูก
อร่อยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแม่น้องชอบมากๆเลยค่ะ นี่น้ำซุป กินกับซอสศรีราชานะคะ น้องพอใจได้อะไรลูก เปลี่ยนใจไม่เอานี้แล้วเหรอ แต่อันนั้นมันติดผมอยู่เยอะ
มาม่าไอ้นี่ หกสิบเก้าไอ้นั่นหนึ่งร้อย
อือฮึโอเคค่ะ
หยอกอ่ะ
Jag måste trä
Du vågar inte.
jag, jag måste träna dig.
เออ
สิ่งหนึ่งนะคะ ที่เวลาเรามาแวะล่ะค่ะ พลาดไม่ได้ก็คือชานมไข่มุกนะคะ ตอนนี้ก็รออยู่ค่ะ